สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยาดาผานาคนิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการจัดการเรียนรู้วิชาเอกพละศึกษาและสุขศึกษาค่ะ เนื่องจากทางคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะคะ ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับค่านิยมแล้วก็วิสัยทัศน์ไปแล้วนะคะ ได้มีการสะท้อนความคิดเห็นที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางค่านิยมและวิสัยทัศน์นั้น ในการบริหารคณะเพื่อขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศค่ะ
ตัวอย่างโครงการที่มีโอกาสได้เข้าร่วม โครงการผู้บริหารพบนิสิตและนิสิตพบอาจารย์ที่ปรึกษา ก็เป็นอีกโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในการอบรมขัดเกลาในการผลิตและพัฒนาบุคลากรครู โครงการค่ายอัตลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตในสังคมที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น และแฝงด้วยคุณธรรมในการร่วมกิจกรรม และกิจกรรมมหกรรมวิชาการและอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับรู้ถึงการให้ความสำคัญในการส่งเสริมวัฒนธรรมในสังคมไทย
ซึ่งโครงการต่างๆ มากมายที่ทางคณะได้จัดทำขึ้นนะคะ ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมของนิสิตไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาด้านความรับผิดชอบ หรือว่าคณะแห่งคุณธรรม ก็ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมการบริหารงานเพื่อขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศค่ะ